สวัสดีครับ FC ทุกท่าน วันนี้ผมอยู่ที่ วัดเจ็ดริ้ว อำเภอบ้านแพ้ว วันนี้มาดูงาน สมโภชงานอุปสมบทนะฮะวันนี้ก็มีหนังหลายจอนะครับเดี๋ยวจะพา ทุกท่านไปเยี่ยมชมนะครับจอภาพยนตร์นะครับ จอแรกนี่เป็น จอของ วาทีครับวาทีภาพยนตร์ ระบบเสียงก็ ทั้งตู้ลำโพงแล้วก็ power amp ก็จะเป็น ของกิฟครับ จะพาไปดูครับ เสียงแหลมนะลำโพงฮอน แล้วก็ ลำโพงเบสครับ เป็นกิฟครับ ก็เป็นงาน ฉลองอุปสมบทนะครับ ที่วัดเจ็ดริ้ว อำเภอบ้านแพ้วครับ อันนี้ก็ ชมครับนี่ ระบบฉายแบบย้อนยุคกับระบบฟิล์ม ขุมพลังครับจากกิฟ Power Amp ระบบเสียงเป็นของกิฟครับ ถัดไปอีกจอหนึ่งนะนี่เป็นของดอดิตนนทบุรี ครับ ก็พาทุกท่านมาเยี่ยมชม ภาพยนตร์จากภาคกลางนะครับ บรรยากาศช่วงเย็นๆครับตอนนี้แต่ละหน่วยกำลัง เตรียมพร้อม นะความพร้อม ทางด้านระบบแสงสีเสียง ก็กำลัง ติดตั้งกันนะครับนะเตรียมความพร้อม พาทุกท่านมาดูขุมพลังครับเครื่องปั่นไฟ วันนี้ทราบว่าน่าจะมีประมาณ16จอนะฮะ เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่ง มหกรรมภาพยนตร์นะครับ ก็ สมโภชงานอุปสมบทที่ ลานวัดเจ็ดริ้วครับอำเภอบ้านแพ้ว สมุทรสาครครับ
นี่มาแถวนี้เหรอ
มาช่วยงานครับผม
มางานนี้เหมือนกัน
นะ ครับมา ช่วยงานพระไงนะ
อ๋อมาไกล
ครับ พอดี มา หน่วยตัวเองก็อยู่นู่นทางชลบุรี
อ๋อ
ก็มีพรรคพวกกันก็เลยมาช่วยๆกัน
ก็มาไกลอยู่ดีนะ
ครับ
เออ ไอเอสสุรินทร์
ผลงานของชาญชัยครับชาญชัย วอเทค ก็กำลังเตรียมอุปกรณ์นะครับ ก็คงจะได้ใช้เสียงประมาณเย็นๆนะครับค่ำๆ รถขนอุปกรณ์เครื่องปั่นไฟ อันนี้เป็นจอของวัชรินทร์ วัชรินทร์วอเทคครับ ก็กำลังเตรียมอุปกรณ์เช่นกัน ครับ อันนี้เป็นจอของขวัญใจพ่อหลวง
ในถุงไง ในถุงขาวอ่ะ ในถุงขาวด้านขวามือเบาะหลังอ่ะ พ่อสวัสดีจ้า
ขวัญใจพ่อหลวง สุดๆ รายงานสดจากวัดเจ็ดริ้ว อำเภอบ้านแพ้วครับ